เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แพทใหม่ก็เข้าแล้วนะ สำหรับ สิบหก EC นะครับ ฟุตบอลยูโรแล้วก็โคป้าปี สองพันสิบหก นั่นเองนะ ภาพก็มาชวนให้มันฮึกเหิมนะครับ มายังสวยงามนะ เราเข้าไปแลกเชลกันนะครับ อย่างที่รู้กันว่า มันมีให้แลกเชลนะครับไปก็แลกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ top 200 นะ สามใบนะ คนละสามใบ เอ้ย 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 นี่ครับ ทีนี้มันคือตั๋วใช่ไหม ตั๋วไว้ทายผลนะครับ ก็เข้าเล่นได้หนึ่ง ได้ตั๋วหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นหนึ่งแมตช์ก็ได้อีกหนึ่งใบนะครับ รวมวันหนึ่งเนี่ย จะได้ตั๋วห้าใบนะครับ ดูจากราคามันเป็นซัวเรสหรอ มันก็สมควรอยู่นะ ซัวเรส อิบาอะไรเงี้ย เพราะว่าค่าพลังนี่ โอ้โห คือถ้าซัวเรส World Best มาอะไรเงี้ย สมมติปีหน้าได้ติด World Best ติด เอ็ก ไอ อะไรเงี้ย stat มันก็จะประมาณนี้นะครับ แปดหก อะไรเงี้ย อิบาเงี้ย แปดห้า โห จากแบบ World Best แล้วแบบมันค่าพลังมันไล่เลี่ยกันหมดนะครับ แต่ละตัวนะ ป็อกบาก็ไม่ไม่ค่อยต่างจาก สิบสี่ ทีมากนะครับ ที่ต่างก็คือซัวเรสกับอิบานะครับ ก็เลยแพงนะ แต่เราต้องไปดูผลงานในทัวร์กันอีกทีนะครับ เพราะว่าคาดว่ามันจะปรับเปลี่ยนเมื่อจบทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปรีบนะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆซื้อตัวที่มันฟอร์มดีไว้นะครับ มาใบแรกครับ ไอ ดี หัวหน้าครับ มา ไอ้จ้าวาลาน แปดสิบ โอเคอยู่ ตัวที่สองครับ กุนโดกันนะโหยนักร้องนะนักร้อง ไม่ใช่ละ <laughs> ตัวสุดท้าย ซัวเรส โอ้ย อเล็กซิส ซานเชสก็ค่าพลังก็แจ่มอยู่นะครับ แปดสิบสี่ นะ โอเค ไปพบกันใน ไอ ดี หลักของผมเลยนะครับ โอเคครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไอ ดี นี้คาดหวังสูงว่าจะได้ตัวดีๆนะครับ จัดกันไปนะครับ ถ้าใครฟังเสียงผมออกนี่จะรู้ได้เลยว่า <laughs> เพิ่งตื่น โอ้โห ตื่นมาก็เข้ามาเปิดแลกเชลกันนะครับ ที่อยากได้ซัวเรสกับอิบาเนี่ยนะ แค่สองตัวเท่านั้น นอกนั้น ตัวอื่นปีอื่นเนี่ยค่าพลังมันเยอะกันอยู่แล้วนะครับ เลวานก็ได้ไหม เลวานมูลเลอร์ อะไรอย่างงี้นะครับ เชื่อว่าในทัวร์เนี่ยมันจะผลงานดีนะ ตัวแรกครับ เรียบร้อยมูลเลอร์ว้าย <laughs> ขออะไรได้อย่างนั้นขอให้ผลงานในทัวร์ดีนะครับ ขออย่างนั้นนะครับ ไม่งั้นนี่ พลังลดมาแน่แต่มูลเลอร์มันฟอร์มมันดีอยู่แล้วเนอะ ตัวที่สอง โอ้โห เบนเซม่า เฮ้ย ไอดีนี้คุ้มอย่างแบบ คุ้มมากนะครับ ตัวสุดท้ายครับ มันลงมายังไงครับ มูลเลอร์ ปึ๊บ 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 โอ้โห ลงไปเยอะนะ เปิดไปเลยแล้วกันครับ โอ้ย มันปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ ปืดไปเลยนะครับ แต่มันก็คุ้มตั้งแต่มูลเลอร์แล้วล่ะ นะครับ มันได้มาฟรีนะ เพราะมันแถมมานะครับ มันไม่ได้แบบ เราต้องเอา cash ไปเติมอะไรทั้งนั้นนะ แต่วันนี้คงลาไปด้วยมูลเลอร์แหละ แต่แบบ มาพูดอะไรหน่อยแล้วกัน ถ้ามันมีให้ทายผลนะครับ สำหรับวันนี้มันไม่น่าจะมีแล้วแหละ เพราะว่าบอลยูโรนะ มันยังไม่เริ่มเตะนะครับ ส่วนอเมริกาใต้ที่เตะไปแล้วเนี่ย มันก็เตะไปช่วงเช้าแล้วตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะครับ ถ้ามันมีให้ทายมันจะขึ้นตรงเนี้ย สำหรับวันนี้คงไม่ต้อง ไปนั่งเก็บ ตั๋วมาทายแล้วมั้ง ก็คงเป็นอย่างนั้นไปนะครับ ดูดิ เขียนเป็นภาษาไทยเลยอะ อย่างนี้เด็กไทยจะฝึกอังกฤษได้ยังไงนะครับ แต่เราเก่งกันอยู่แล้วภาษาอังกฤษอะ ดิวก็อ่านว่าเดลนะครับ แล้วเข้า โอ้โห มึนมึนมึน ตื่นมาแล้วมึน โอ้ย มีอันนี้ด้วยอะ จะพูดอะไรลืมเลยนะครับ อ่ะ คือจะบอกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็จะขายมันไปนะครับ บอกได้เลยว่ามูลเลอร์เนี่ย เป็นตัวที่น่าใช้ละ เพราะว่ามันปรับลูกศรได้แล้วนะครับ มันก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นแน่นอน ส่วนทำไมผมถึงขาย เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะ ความไม่แน่ไม่นอนนะครับ ของ ค่าพลังมันนะ มันน่าจะปรับแบบบอลโลกปี สิบสี่ ดับเบิลยู นะ ก็คือหลังจากจบทัวร์ก็จะมีการคำนวณค่าพลังกันอีกทีนะว่าแต่ละตัวมันสมควรมีค่าพลังเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เวลาที่เหมาะจะขายนะครับ แน่นอน คืนนี้นะยังไม่ผมยังไม่ขายตอนนี้นะ ผมเปิดตอนประมาณบ่ายสองนะครับ คือคนยังไม่มาเปิดกันนะ ราคามันยังไม่พุ่งนะครับ ผมเชื่อว่าช่วงเย็นเนี่ย โซเลสจะพุ่งไปถึง สองร้อย เอ็ม นะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ยังแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ใช่ไหม คือคนยิ่งเปิดได้มาเนี่ย เวลายิ่งตัว top top ที่เปิดได้ยากนะครับ ยิ่งมีคนวางขายราคามันจะดันขึ้นไปเรื่อยๆนะ สำหรับวันแรกๆนะครับ เดี๋ยวพอมีแพ็คมาราคามันก็จะลงนะ ใครไม่รีบก็อย่างผมก็รอกันไปก่อนนะ อย่างที่บอกนะ ดูไปเลยแต่ละแมตช์นะครับ ใครเข้ารอบท้ายๆเนี่ย เพื่อนๆค่อยไปซื้อเอานะ เพราะมั่นใจได้เลยว่าค่าพลังมันจะไม่ลดแน่นอนนะ มีแต่จะเพิ่มนะครับ โอเค สำหรับนี้ขอบคุณมากนะครับ พูดมุลเลอร์ได้มุลเลอร์นะ ก็ขอให้เพื่อนๆเปิดได้ตัวดีๆกันนะครับ สำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ